สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งน่าใช้ หนึ่ง คันนะครับ มือเดียวป้ายแดงสภาพงามๆหนึ่งในร้อยครับ ซื้อไม่ต้องซ่อมครับคันนี้ Isuzu Adventure ปี สองพันสี่ นะครับ SUV เจ็ด ที่นั่ง เกียร์ธรรมดา เครื่อง สามพัน ดีเซลเทอร์โบครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีว่างามสภาพสวย หนึ่งในร้อย เดินหาเองหายากแน่นอนนะครับ วันนี้นำมาเสนอให้กับสมาชิกที่กำลังหาใช้งานนะครับ กับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง Isuzu Adventure ปี สองพันสี่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โทรได้ไลน์ได้จะส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ รถอยู่ที่คลองเจ็ดปทุมธานี ใครอยู่ใกล้ไปชมไปเช็คดูรถทดลองขับ พาเพื่อนพาช่างไปตรวจสอบได้เลยครับ เบื้องต้นเราคัดและเช็คมาเรียบร้อย รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ เอกสารครบถูกต้องสีสันเงาฉ่ำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆครับ ใช้งานแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ สภาพสมบูรณ์ เจ็ด ที่นั่ง แอร์ สาม แถว เย็นทั่วถึงสะดวกสบายแน่นอน รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ ใครที่กำลังหารถครอบครัวนะครับ คันนี้ เจ็ด ที่นั่ง สามจุดศูนย์ ดีเซล เกียร์ธรรมดา เทอร์โบครับ รถสวยพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ถ้าหากท่านกำลังเล็งหารถครอบครัวนะครับ ขอนำเสนอคันนี้เลยครับ สุดคุ้มแน่นอน ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รถสวยคัดและเช็คมาเรียบร้อย การันตีให้อีกต่างหากนะครับ ใครที่คัดไม่เป็นเช็คไม่เก่งเราช่วยคัดเราช่วยเช็ค ที่สำคัญหาไม่ได้ง่ายๆแน่นอนนะครับ สภาพนี้ราคานี้นะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถครอบครัวราคาแสนกลางๆนิดๆนะครับ ก็มาชมมาเช็คดูตัวนี้นะครับ รถสวยมากๆ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับรถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องนะครับ ตกแต่งลายไม้จอสองดิน กว้างขวางนั่งสบายพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆนะครับ เรื่องความทนทานไว้ใจได้เลยครับ Isuzu สักอย่างจะกลัวอะไร หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นการันตีไม่แท้ มาชมมาเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดที่สำคัญคือการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอน การันตีโครงสร้าง การันตีการโอน โอนไม่ได้ซื้อคืนแถมเงินค่าเสียเวลาให้ด้วยนะครับ มัดจำได้เลยครับ ถ้ามัดจำแล้วไม่ได้เงินมาเก็บเงินคืนกับแอดมินได้สองเท่าเลยครับ ผมการันตีให้เลยครับ เก็บเอกสารไว้ให้ครบครับ สวยจริงครับ ใครที่เช็คไม่เป็นคัดไม่เก่งเราเช็คให้เราคัดให้ครับ เครื่องเดิมนะครับ สามจุดศูนย์ ดีเซล เทอร์โบครับ รถพร้อมขับพร้อมขายเอกสารถูกต้อง ถ้าท่านกำลังหารถราคาแสนกลางๆเน้นรถครอบครัวกว้างขวางนั่งสบายดูแลก็ง่ายอะไหล่หาได้สุดๆสบายๆเลยครับตัวนี้มาชมมาเช็คนะครับ อยู่ที่คลองเจ็ดปทุมธานี แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ รถสวยรถดีนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังเล็งหารถครอบครัว นี่เลยครับนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ ค่อนข้างจะหายากนะครับ สภาพนี้ราคานี้นะครับ มาชมมาเช็คนะครับ รถสวยจัดครับคันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอด เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม น้องคนนี้คัดรถสวยเก่ง และก็ไว้ใจได้ครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ รับประกันว่าได้รถแน่นอน รถคัดรถเช็คการันตีให้เรียบร้อยครับ แอดมินก็การันตีการจัดส่งให้อีกต่างหากนะครับ ถ้ามัดจำแล้วรถไม่ถึงบ้านหรือไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนกับแอดมินผมให้สองเท่าเลย รับประกันว่าได้รถแน่นอนครับขอบ